วันนี้เรามาสาขาร้อยสี่นะคะสองอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์นะหนู
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์ผ่านไปทุกคนโฟกัส โฟกัสที่คอทุกคนเป็นไง แล้วก็คนผัดนะ น้ำหนักลด น่าจะหกกิโลมั้ง ทุกคนทอนตังด้วยเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ทำไมต้องทำไมต้องทำไมต้องทุกคน เห็นไหม จะบอกว่าเขาน้องเขาขายดีมาก วันวันเอ้ยทำไมแผงไข่หมดอะลูก
เพิ่งหมดเมื่อกี้ค่ะ
อืมวันหนึ่งอะ ร้อยอัพร้อยอัพมาอีกทีนะเจ๊เขาคอเหลืองเชีย โอ้โห ผัดไทยเลียจานสาขาหนึ่งร้อยสี่ฝากด้วยนะคะทุกคนเขาฉกรรจ์จ้า ตรงข้ามเซเว่นนะคะทางลง หนองว่านะคะมาได้เปิดบ่าย บ่ายเอ่อบ่ายสามของทุกวันแล้วก็ปิดสองทุ่ม
ตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ
ทุกวันอ่ะตอนนี้ตั้งแต่เที่ยงแล้วเขางกเขางกโอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะคะทุกคนก็จะมีนี่เลยผัดไทยเห็ดหอมแม่ใส่เห็ดหอมอะไรต่างๆนะคะ นี่คือราคาเมนูแล้วก็จะเป็นเมนูที่ป้ายนะคะทุกคน นี่ก็แวะมาได้นะคะขอบคุณค่ะ